สวัสดีครับ
ผมชื่อเด็กชายพากรที่ไปอันซะชื่อจีเบนครับ วันนี้ผมจะมาสาธิต เรื่องการปลูกมันเบอรี่ครับ
การปลูกมันเบอรี่กันอะไรคะ
กับ
มะไฟอะไรคะ
ไฟสีม่วง
มะไฟสีม่วง
นี่เดี๋ยวจะมันคิดว่าจะปลูกตอนนั้นครับ
โอเค ต้นอะไรคะ
ไปนี่ครับ
มันเบอรี่โอ้โหแข็งแรงมาก โอ้โหโอ้โหโอ้โห วางไว้เลยโอเคกี่ต้นเนี่ย
ต้อง
โอเค
ต้องจับแบบนี้
ครับ
ตาต้องจับ
โอ้โหได้กี่ต้นเนี่ย
ได้เวลาเลย
ตายคักคัก ตายคักคัก ต้องจับตรงไหนมันถึงจะไม่หลุดคะ ต้องจับตรงไหนมันถึงจะไม่หลุดคะลูก
กบดีแล้ว
จับตรงกระถางมันนะคะงั้นต้นไม้เขาจะพัง
แล้วโจขึ้นมาปลูกเลยนะ ฮะ
ฮะ
เขาจะงัดแบบนี้
วันนี้จะเป็นมาชมต้นมันเบอรี่ครับนี่ครับต้นมันเบอรี่ครับ
อ๋อปลูกมันเบอรี่ล่ะคะ
ใช่ครับ
รสชาติเป็นยังไงคะมันเบอรี่เนี่ย
อร่อยนะ เดี๋ยวจะเป็นพาไปกิน
อร่อย เขามีสีอะไรบ้างอะคะ
สีแดงจะยังไม่สุกแต่ว่า สีดำจะสุกแล้ว
โอเค
ครับ
ไปช่วยพ่อไหมคะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราต้องไปล้างมือนี่ครับ ล้างมือข้างล่างครับ
เดี๋ยวกันครับ
กินจัง เมื่อไหร่จะโตให้เรากินนะ เจแปนกำลังจะเอามะไฟสีม่วงไปปลูกแล้ว
โหมาไฟสีม่วงนี่ลงเกาะมาเจอเจแปนเลยนะเนี่ย
โอ้โห โอ้โหคุณปู
จบไปพ่อ
ยับไปยับไปยับต่ออีกนะ
ก็จะมาช่วยด้วย
ฮะ
รถเหยียบที่
บ่เหยียบนี่ลงมานี่
เอาไม่พักไว้เอา
เร่งแล้ว
อ้าวเดี๋ยวพ่อจะขุดให้นะ โอ้โห ขอปุ๋ยด้วยได้ไหมครับ ว้าว
มันไม่รักตัวนี้โจ้มันไม่รัก
เดี๋ยวเอาปุ๋ยลงก่อนครับ เอาปุ๋ยรองพื้นก่อนครับ ครับ พอแล้วครับ แล้วเราก็ต้องซุมปุ๋ยนะครับ นี่ครับ ดินไปอย่างนี้ครับ เอาปุ๋ยผสมดินครับ นี่ครับ ปุ๋ยผสมดินก่อนนะครับ
แล้วก็ฟางคุมครับ
ยังครับ
ตัวไหนเราฟางคุมเหรอครับ
เราเอาต้นไม้ลงก่อนครับ
อ๋อเออครับ
ครับ
พอได้เอาปุ๋ยเสร็จปุ๊บเราก็เอาออกแล้วครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ทีนี้เราก็มาฉีกถุงครับ ยกต้นไม้ให้แม่ดูครับ หันไปที่กล้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรคะวันนี้
อันนี้คือ
ชายพากรที่ไปหาสายชื่อเล่นชื่อเจแบนวันนี้เจแบนจะมา ปลูกต้น
มะไฟสีม่วง
มาไฟสีม่วงครับ
มองกล้องแล้วก็ยิ้มครับ
มาไฟสีม่วงครับ
ครับ โอเค หลุมพร้อมยัง
มาเร็ว พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
โอ้ หลุมพร้อมแล้ว
มา
มีปุ๋ยด้วย
อาจจะเป็นมาอยู่อาจจะเป็นมาอยู่ตรงนี้ก็ได้
เจแปนปรุงปุ๋ยเองเลย
ตรงนี้จะเป็นตรงนี้ ทางนี้จะได้เห็นกล้อง
โอเคครับ
ครับ
อาจจะเป็นเอาลงนะครับ
มันภาคเยอะครับ
ครับ เอาลงเลยครับ เจแปนหยิบลงครับ อัพ
หยิบแบบนี้ครับ
ใช่ครับ นี่ครับ
ทีนี้
ทีนี้เราก็เอาดินลงก่อนครับ
เอาลง
มาช่วยกันเอาดินลงครับ นี่ครับดินครับ
ชื่ออันนี้เอาลง
นี่ครับนี่ครับเอาไม้เขี่ยเลยครับ ก้มลงจะถนัดกว่าครับ ใช้มือเลยครับ เดี๋ยวพ่อไปล้างมือครับ ใช้มือครับ ใช้มือ
ล้างมือในบ่อเหรอ
ใช่ครับ
ล้างเหมือนแม่เลยเหรอ
ครับผม
ล้างตรงที่แม่ล้างใช่ไหม
ใช่ครับ
แม่ครับ
ครับ
เดี๋ยวครับ ยังไม่เสร็จครับลูก
แม่พาจีแบมไปล้างแม่หน่อย
ล้างแม่เลยเหรอลูก
<laughs> แม่
เดี๋ยว เจแปนเดี๋ยวเราต้อง
จีแบม
คุมฟางด้วยครับ
พาไป จีแบมขอไปล้างมือหน่อยนะ
ได้ครับ
อ่ะ <laughs>
<laughs>
คุมอย่างนี้เลยเหรอครับ โอ้เยี่ยมไปเลยครับ
สำเร็จแล้วครับ
เย้
เย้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 